ที่ดินตาบอดไม่มีทางออกสู่สาธารณะ ต้องฟ้องแบบไหนถึงจะได้ทางแถมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ก็ต้องถือว่าเป็นปัญหาของที่หลายแปลงนะครับ ที่ไม่มีทางที่จะออกสู่สาธารณะ แรกเริ่มเดิมทีก็สามารถที่จะขอเพื่อนบ้านหรือที่ด้านข้างเที่ยวในการออกทางสาธารณะได้ แต่ต่อมาดันมีการขายต่อไปนะ หรือบางทีพูดผิดหูกัน ไม่ถูกใจเหม็นขี้หน้ากันไม่ยอมให้ผ่านดื้อๆก็มี ปัญหาจึงมีการสอบถามเข้ามาว่าพี่กรณีที่ไม่มีทางออกสามารถฟ้องขอเปิดทางได้ไหม และบางคนก็ยังถามบอกว่าพี่การฟ้องเปิดทางต้องเสียค่าใช้จ่ายไหม มีวิธีไหนที่กฎหมายสามารถให้เปิดได้ตรงไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเปิดฟรีพี่มีแบบไหนบ้าง ในเรื่องการเปิดทางนะฮะเรื่องนี้ก็มีการกำหนดไว้ว่า ในกรณีที่ดินมีที่แปลงอื่นล้อม ไม่มีทางออกสู่สาธารณะโดยปกติ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็มีการกำหนดไว้ว่าที่ดินในประเทศไทยทุกแปลงมันต้องมีทางออกนะฮะสามารถที่จะฟ้องเปิดทางได้ แต่การฟ้องเปิดทางจะแยกได้เป็น 3 ประเภทนะฮะประเภทแรกคือเปิดได้เสียค่าใช้จ่าย ประเภทที่ 2 ก็คือถ้าเคยเป็นแปลงเดียวกันก็เปิดได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ประเภทที่ 3 คือเคยเที่ยวจนเป็นทางภาระจำยอมเกิน 10 ปี อันนี้เปิดได้ไม่เสียค่าใช้จ่าย เฮ้ยยังไงพี่อานนท์ ในการเปิดทางจำเป็นนะฮะปกติเป็นกรณีว่าที่ดินเนี่ยไม่มีทางออกเป็นทางล้อม และไม่เคยใช้ทางไหนผ่านออกมาก่อนนะ ตรงนี้เขาสามารถฟ้องให้เปิดได้ ซึ่งมาตรา 1349 กำหนดว่าที่ดินแปลงใด มีที่แปลงอื่นล้อมอยู่จนไม่มีทางออกสู่สาธารณะ ท่านว่าเจ้าของที่ดินแปลงนั้นจะผ่านที่แปลงซึ่งล้อมอยู่ไปสู่สาธารณะได้ แต่วงเล็บ 3 กำหนดว่าผู้มีสิทธิ์จะผ่าน จะต้องใช้ค่าทดแทนแก่ผู้ที่ดินเจ้าของที่ดินแปลงล้อมเพื่อความเสียหาย อันเกิดแต่เหตุที่มีทางผ่านนั้น ค่าทดแทนนั้นนอกจากค่าเสียหายเพราะการสร้างถนน ท่านว่าจะกำหนดเป็นรายปีก็ได้ นั่นหมายถึงว่าถ้ากรณีคุณไม่เคยเที่ยวที่แปลงอื่นเลย อยู่ๆจะไปฟ้องเปิดของเขาเปิดได้นะฮะแต่เขาก็จะมีข้อต่อสู้ว่ามีทางอื่นที่สะดวกกว่า และการเปิดยังมีข้อต่อสู้ว่าค่าเสียหายเท่าไหร่นะและจะต้องเปิดกี่เมตร คุณใช้รถใช้ถนนขนาดไหนสมควรที่จะเปิดเท่าไหร่ เพราะกฎหมายกำหนดว่าให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุด ตรงนี้จึงเกิดเป็นประเด็นข้อต่อสู้กันว่า 1 เราทำอาชีพอะไร ต้องใช้ถนนกว้างกี่เมตร และค่าเสียหายต้องเสียหายเท่าไหร่ นอกจากนี้มาตรา 1350 กำหนดว่ากรณีว่าที่ดินแปลงใดมีการแบ่งแยกแบ่งโอน เป็นเหตุให้ที่ดินอีกแปลงหนึ่งไม่มีทางออกสู่สาธารณะไซต์นะฮะ ท่านว่าเจ้าของที่อาจจะร้องเอาทางตามมาตราก่อนนี้ก็ได้ เฉพาะที่ดินแปลงที่แบ่งแยกออกมาเท่านั้น ทั้งนี้ไม่ต้องเสียค่าทดแทน ถ้ากรณีมันเคยเป็นแปลงเดียวกันหรือมีประวัติเคยเป็นแปลงเดียวกันและแบ่งแยกออกมานะเป็นเหตุให้ไม่มีทางออกสู่สาธารณะกฎหมายบอกว่าต้องฟ้องเปิดเฉพาะแปลงที่แบ่งแยกมาเท่านั้นและการฟ้องเปิดไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดฟรีประเภทหนึ่ง ส่วนการฟ้องเปิดทางโดยภาระจำยอมนะฮะตรงนี้เขาก็จะมีกำหนดว่าเป็นการเปิดฟรีอีกประเภทหนึ่งแต่มีเงื่อนไขว่าเป็นมาตรา 1387 ว่าอสังหาริมทรัพย์อาจตกอยู่ในภาระจำยอมอันเป็นเหตุให้เจ้าของต้องยอมรับสิทธิ์บางอย่างหรืองดเว้นการกระทำนะบางอย่าง ซึ่งในการได้มากำหนดไว้ในมาตรา 1401 ว่าภาระจำยอมอาจได้มาโดยอายุความให้นำบทบัญญัติเรื่องอายุความการได้สิทธิลักษณะ 3 มาใช้บังคับ นั่นหมายถึงว่าการจะได้ภาระจำยอมมันเหมือนการครอบครองปรปักษ์คือคุณจะต้องมีการครอบครองใช้ประโยชน์เจตนายึดถือให้เป็นภาระจำยอมโดยสงบเปิดเผยเจตนาให้เป็นภาระครบ10 ปีได้ไม่ว่าจะเป็นโฉนด10 ปีนส3ก็ต้อง10 ปีนะจะมาใช้ปีเดียวเหมือน ที่ดินนส3แย่งสิทธิครอบครองไม่ได้เพราะภาระจำยอมจะใช้10 ปีทั้งโฉนดและนส3หรือสค1ก็แล้วแต่นะ การใช้นะฮะต้องเป็นการใช้โดยไม่ได้ยอมรับสิทธิ์เขาไม่ได้ขออนุญาตเขานะและก็ไม่ได้ใช้โดยวิสาสะซึ่งเป็นข้อต่อสู้เดียวกับครอบครองปรปักษ์เลยนะถ้ากรณีว่าขออนุญาตเขาผ่านมาตลอดคุณนานแค่ไหนคุณก็ไม่ได้สิทธิ์หรือกรณีว่าเราใช้โดยวิสาสะญาติพี่น้องนะเป็นการใช้ชั่วคราวฉวยโอกาสใช้ นะถือวิสาสะใช้อยู่นานเท่าไหร่ก็ไม่ได้แต่กรณีเขายกให้เที่ยวหรือเป็นที่เข้าใจว่าใช้เพื่อทางสาธารณะเป็นที่รู้กันติดต่อมา10 ปีตรงนี้ฟ้องเปิดทางภาระจำยอมได้ทันทีนะฮะไม่ต้องขออนุญาต ในเรื่องนี้ก็มีฎีกากำหนดไว้เป็นฎีกาที่ 7828/2547 โจทก์บรรยายฟ้องโดยกล่าวอ้างว่าโจทก์ได้ภาระจำยอมถนนที่ใช้เป็นทางเข้าออกผ่านที่ดินจำเลยโดยอายุความ ซึ่งกรณีนี้มาตรา 1401 ให้นำมาตรา 1382 มาใช้โดยอนุโลม ดังนั้นกรณีตามฟ้องจึงหมายความได้ว่าภาระจำยอมทางเดินเข้าออกอาจได้มาโดยการใช้ทางดังกล่าวโดยสงบเปิดเผยเจตนาให้เป็นภาระจำยอมติดต่อมา10 ปีจึงเห็นได้ชัดว่ากฎหมายมุ่งสำคัญที่จะให้ทางพิพาทไม่มีใครห้ามปรามและไม่ต้องรับอนุญาตจากใครก็เกิดภาระจำยอมโดยอายุความได้โดยไม่ต้องคำนึงว่าผู้เป็นเจ้าของที่ดินที่ใช้ทางนั้นจะเป็นผู้ใช้ติดต่อกันมา10 ปีด้วยหรือไม่โจทก์จึงไม่อาจนำสืบว่ามีการใช้ทางพิพาทในที่ดินของจำเลยติดต่อกันจนได้ภาระจำยอมโดยอายุความแล้วการที่ศาลชั้นต้นงดสืบพยานและพิพากษามาจึงไม่ชอบ นั่นหมายถึงว่าการได้ทางภาระจำยอมเป็นการได้ฟรีแต่คุณต้องใช้มา10 ปีเหมือนปรปักษ์นะฮะไม่ว่าจะใช้ต่อเนื่องจากคนอื่นหรือคุณจะใช้เอง10 ปีสามารถนำมานับต่อเนื่องกันได้นะดังนั้นต่อไปใครมีที่ตาบอดนะฮะกฎหมายกำหนดไว้เลยว่าที่ทุกแปลงต้องมีทางออกสู่สาธารณะ เพียงแต่ว่าเราต้องดูว่าเปิดโดยเป็นทางจำเป็นหรือเปิดโดยเคยเป็นที่แปลงเดียวกันก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือเปิดโดยเป็นภาระจำยอมก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเช่นกันดังนั้นการที่จะฟ้องเปิดทางดูข้อต่อสู้ให้ดีครับว่าจะตั้งประเด็นไหน